มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาปัจจุบันนี้ให้กู้ไปแล้วกว่า 6.7 ล้านรายนะครับคิดเป็นมูลค่าประมาณ 700,000 ล้านบาทพบว่ามีคนปิดบัญชีไปแล้วประมาณ 1.8 ล้านคนแล้วก็อยู่ระหว่างการเรียนประมาณ 1.3 ล้านคนผู้กู้อยู่ระหว่างการชำระหนี้ประมาณ 3.5 ล้านคนซึ่งที่ผ่านมาก็พบปัญหาในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการชำระไม่ตรงตามกำหนดจึงได้มีการแก้ข้อกฎหมายใหม่ที่จะช่วยให้ผู้กู้ทุกคนมีภาระที่ลดลงมากครับโดยพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับใหม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งลูกหนี้กยศ.ทุกรายจะได้รับสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายใหม่เช่นการลดเบี้ยปรับเหลือร้อยละ 0.5 จากเดิมที่ปรับร้อยละ 18 นะครับแล้วผู้ค้ำประกันเดิมทุกคนที่มีภาระอยู่ก็จะหลุดจากภาระค้ำประกันจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เป็นต้นไปและชะลอการขายทอดตลาดด้วยการทำหนังสือไปยังศาลทั่วประเทศเพื่อขอขยายระยะเวลาการบังคับคดีและทำหนังสือถึงกรมบังคับคดีของงดการขายทอดตลาดเพื่อไม่ให้ลูกหนี้กยศ.ได้รับผลกระทบและได้รับสิทธิตามกฎหมายด้วยครับสำหรับลูกหนี้ที่อยู่ในเกณฑ์อาจถูกดำเนินคดีอยู่ที่ประมาณ 10,000 คนหากติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่าชำระเงินเข้ามาผ่อนผันหนี้ก็จะไม่มีปัญหาแต่หากไม่ติดต่อมาแล้วก็เกิดมีการฟ้องร้องขึ้นก็สามารถไปขอยินยอมที่ศาลได้และสามารถผ่อนต่อได้ถึง15 ปีขอให้ลูกหนี้กยศ.ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ